ครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์ไหมในข้อที่หนึ่งศีลข้อหนึ่งก็ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าผู้ฆ่าก็ฆ่าไปแล้วส่วนเนื้อนั้นก็เป็นวัตถุอย่างหนึ่ง ถ้าบริโภคก็อิ่มถ้าทิ้งไว้ก็เป็นของ ป่วยเน่าเท่านั้น เพราะอะไรเพราะว่าองค์ประกอบของการฆ่าสัตว์นั้นจะต้อง มีอะไรบ้างก็คืออันที่หนึ่งสัตว์นั้นต้องมีชีวิตเนื้อนั้นที่เขาฆ่ามาแล้วนั้นไม่มีชีวิตแล้วนะครับอันที่หนึ่งก็คือสัตว์นั้นต้องมีชีวิตอันที่สองเราก็รู้อยู่ว่ามีชีวิต อันที่สามก็มีจิตคิดจะฆ่า ก็คือมีเจตนาแล้วก็มีความเพียรพยายามที่จะฆ่าและสัตว์ก็ตายด้วยความเพียรพยายามนั้นครบองค์นี้จึงถือว่าเป็นปาณาติบาตแต่ว่าเนื้อที่เขาทำอาหารแล้วก็ถวายภิกษุมานั้นหรือว่าเราไปซื้อซื้อเนื้อซื้ออาหารที่ตลาดนะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตแล้วเป็นแค่วัตถุจึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศีลในข้อที่หนึ่ง นะครับคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์เพราะทาน ทานพวกผักพวก ที่ไม่มีเนื้อไหมก็คงไม่เกี่ยวกันแต่ว่าถ้าหากว่าท่านทานเพื่อที่จะรักษาสุขภาพถ้าหากทานไปแล้วมันแสลงกับโรคอะไรต่ออะไรอย่างนี้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์นั้นไม่มีในคำสอนของพระพุทธศาสนา ถ้าการทาน ใบไม้ทานผักนั้นเป็นทางที่ขัดเกลาให้ถึงความบริสุทธิ์แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ก็คงไม่ต้องบำเพ็ญพระบารมีทั้งสี่อสงไขยแสนกัปแล้วก็ทรง ตรัสรู้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแสดงธรรม เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการทานอาหารโดยที่ไม่ทานเนื้อนั้นใครๆก็ทำได้ใครๆก็เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ ถ้า มนุษย์บริสุทธิ์ได้ด้วยการทานอาหารที่ไม่มีเนื้อนั้น จริงๆแล้วมนุษย์ก็ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรต่ออะไรแล้วก็เพิ่งจะมาทานก็ไม่นานเท่าไหร่นัก ถ้าถึงความบริสุทธิ์ได้แล้วต้องพวกนี้สิถึงจะบริสุทธิ์พวกช้างพวกม้าพวกวัว พวกลิงค่างบ่างชะนีอะไรต่ออะไรนี่เขาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาเลยสายเลือดเขาเลย เกิดมาเขาก็ทานพวกผักพวกผลไม้อะไรตลอดเลยก็ย่อมจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์มากกว่ามนุษย์อีกถ้า ถ้ากินผักกินผลไม้แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ หน้ากราบหน้าไหว้ถึงความบริสุทธิ์ก็แสดงว่าพวกลิงค่างบ่างชะนีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นในบริสุทธิ์ยิ่งกว่ามนุษย์หน้ากราบหน้าไหว้ยิ่งกว่ามนุษย์แท้จริงแล้วนี่นั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าความบริสุทธิ์ขึ้นกับอาหารแต่ว่าบริสุทธิ์ขึ้นอยู่กับการขัดเกลาเห็นโทษของอกุศลรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงปัญญาเกิดขึ้นละคลายการยึดมั่นถือมั่นจิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงในส่วนนั้นเป็นคำสอน นะครับแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยก็มีตามพระวินัยที่ทรงห้ามทรงอนุญาต